ใส่ท่อน้ำหยดสองเส้นเนาะไปเนาะ ປູກໝາກແຕງของเฮาก็แม่น ปกผ้ายาง
สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้อยู่กับเกษตรกลางทุ่งเนาะ เราจะพาทุกท่านมาเบิ่งขั้นตอนการปลูกหมากแตงเนาะ อันนี้เราจะบอกรายละเอียดทุกขั้นตอนเลยเนาะในคลิปนี้ ก่อนที่จะไปเบิ่งเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกษตรกลางทุ่งของเราได้เนาะ เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ เจ้าเนาะ อันนี้แม่นก็แม่นขั้นตอนการเกียมดินเนาะ หลังจากที่ว่าเราปั้นดินแล้วก็ขึ้นคูเฮ็ดเป็นนานเรียบร้อยเนาะ เราก็สิเอาแกบดำมาหว่านปกหน้านานเนาะ ปกหน้าดินเพื่อว่าเป็นการเก็บรักษาความชุ่ม แล้วก็เพื่อให้ดิน เอ่อ มีธาตุอาหารเพิ่มขึ้นเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดินมันพุพุยเป็นดินร่วนซุยเนาะ สำหรับดินที่ว่าเรา อ่า ปั้นเฮ็ดเป็นคูนานนี่เนาะ ดินก่อนที่ว่าเราจะเฮ็ดเป็นคู เราได้เอา อ่า แกบ แกบดิบ แกบดำ แล้วก็ฝุ่นบ่มเนาะ เอามาผสมใส่ แล้วก็เอารถปั่นผสมกันเนาะ แล้วเราก็เฮ็ดเป็นหนาน หลังจากนั้นเราก็เอาแกบดำมาใส่เนาะ นี่แม่นเราใส่กำลังใส่แกบดำ สำหรับปลูกหมากแตงมื้อนี้แม่นเราจะปลูกอยู่สามโรงเรือนเนาะ มันเป็นสามโรงเรือนติดกัน เป็นสามเมาเทนเนาะ สามเมาเทนติดกัน แล้วก็เราจะปลูกทั้งหมดมีอยู่สิบห้าหนานเนาะ สำหรับ อ่า แนวพันธุ์แม่นเราได้กล้าเบี้ยไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ หลังจากเราเกียมดินอิหยังเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำเอาเบี้ยที่ว่าเรากล้าไว้หั้นเอามา มาลงในหนานนี้เนาะ หลังจากที่ว่าเราใส่แกบดำแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ขั้นตอนต่อไปแม่นเราจะได้เอาท่อน้ำหยดเนาะมาวาง วางใส่เทิงหนานนี่เนาะ เราจะใช้ท่อเมนขนาด อ่า สองนิ้วเนาะ ต่อใส่กับท่อ ท่อน้ำหยดเราจะวางใส่หนานนี้ ใส่หนานละสองเส้นเนาะ เทปน้ำหยดเราใส่ ใส่อยู่สองเส้น เพราะ เพราะว่าเราจะตุปลูกในเป็นสองแถวเนาะ ปลูกสองแถว จากนั้นนี้ก็แม่นท่อน้ำหยดที่ว่าเราวางลงไปแล้วเราก็ได้ทดลองเปิดน้ำเบิ่งเนาะ นี่เนาะ เทปน้ำหยดที่ว่าเราใส่ลงไปแล้วก็เปิดน้ำ มันทดลองน้ำเบิ่ง สำหรับการให้น้ำแม่นเราจะได้ให้ปุ๋ยมาพร้อมกับน้ำเนาะ ปุ๋ยปล่อยมากับระบบน้ำหยดเลย
เอาเน่งแล้วเราก็ลองเบิ่งว่าน้ำมันออกดีบ่เนาะ เราก็จะเห็นเป็นทางน้ำ ทางน้ำออกไป หอยเปียกเนาะ เราเปิดปล่อยน้ำใส่ไว้ ขั้นตอนต่อไปเราก็สิเอาผ้ายางมาคลุมเนาะบัดนี้ เอาผ้ายางมาคลุมหนาน เพื่อว่าให้มันเก็บรักษาความชุ่มแล้วก็ป้องกันบ่ให้วัชพืชเกิดอยู่ในหนานนี้เนาะ ตัวนี้เนาะเป็นผ้ายางที่ว่าเราจะเอามาคลุมในมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวต่อไปเราสิไปเบิ่งวิธีการคลุมหนานเลยเนาะ นี่เนาะเราก็จะปูผ้ายางคลุมหนาน อันนี้เราปูไปก่อนเนาะ แล้วบัดนั้นหลังจากนั้นเราก็สิได้เอาลวดมาเหน็บให้มันผ้ายางมันเข่งๆลงทั้งสองด้านเนาะเจ้าเนาะสำหรับ เอ่อ นานปลูกหมักแตงของเราก็แม่นปกผ้ายางแล้วเรียบร้อยเนาะ ต่อไปเราก็สิ ต่อไปเราก็สิเจาะรูเพื่อว่าเฮ็ดให้เป็นบ่อนปลูกเนาะ เราจะได้เอาถ่าน ถ่านมาใส่ ใส่กระป๋องเนาะ แล้วก็วางลงใส่ผ้ายางเนาะ เพื่อว่าเป็นการเจาะรู เนาะ ระยะห่างนี่แม่นเราจะได้เอาอยู่สี่สิบ เออ ห้า ห้าสิบคูณหกสิบเนาะ ห้าสิบคูณหกสิบ ระยะห่างระหว่างต้นระหว่างแถว นานหนึ่งเขาจะปลูกอยู่สองแถวเนาะนี่เนาะ
สำหรับขั้นตอนนี้แม่นเราจะได้เจาะผ้ายางเป็นรูเพื่อว่าเราจะได้เอาเบี้ยหมักแตงเราไปปลูกใส่รูผ้ายางที่ว่าเราเจาะหั้นเนาะ ตัวนี้แม่นเราจะใช้ถ่านเนาะใส่ในกระป๋อง กระป๋องนี้เนาะ เอ่อ เผาถ่านแดงๆใส่แล้วก็วางลงใส่ผ้ายาง แล้วมันก็จะขาดเป็นปล่องแบบนี้เนาะ สำหรับตัวนี้แม่นเราจะได้หมายก่อนเนาะ หมายก่อน หมายไปก่อนแล้วจั่งค่อยเอา อ่า ปล่องน้ำนมนี่มา ปล่องถ่านนี่มาวางลงใส่เนาะ ตัวนี้เราจะหมายหมายเป็นจุดเป็นจุดไป ระยะห่างแม่นหกสิบเซนเนาะ ห่างตัวนี้ นี่เนาะ หลังจากที่ว่าเราเจาะรูแล้วเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นการเอาเบี้ยมาบงใส่เนาะ เอาเบี้ยมาปลูกใส่ในนานนี้ ตัวนี้เป็นต้นกล้าต้นเบี้ย เบี้ยหมักแตงเนาะที่ว่าเราเพาะไว้ประมาณ เจ็ดแปด วันเนาะ นี่เนาะเราก็จะปลูกลงไปแต่ละแถว แต่ละรูที่ว่าเราเจาะไว้เนาะ ปลูกลงไปแล้ว ในการปลูกนี่เราก็จะ อ่า ใช้มือเบาๆเนาะ บ่ บ่ได้บีบแรง เพื่อว่าบ่ให้มัน อ่า เบ้ามันแตกเนาะ เบ้าอันเบี้ยหมักแตงเราเนาะ บ่ให้มันแตก ถ้าว่าเบี้ยมัน เอ่อ เบ้ามันแตกเนาะ รากมันจะขาด จะเฮ็ดให้ต้นหมักแตงนี่ตายได้เนาะ มันเหี่ยวได้เนาะ แล้วเนาะนี่ก็แม่น อ่า สำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะกับการปลูกหมากแตงของพวกเราเนาะ สำหรับท่านใดที่ว่าสนใจ หรือว่ามีความคิดเห็นแนวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเนาะ อันนี้เป็นการปลูกหมากแตงทุกขั้นตอนเนาะ เราอธิบายให้แบบละเอียดแล้วเนาะ ถ้าว่ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราแหน่เนาะ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สบายดี